ไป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 กระตีนไป
อุ้ย
เอา
ไอ้
โบจะไป โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่ผม ไอ เอ็น ที นะฮะวันนี้กูอยากเอาคืนพี่ปาล์มมากไอ้เอาโชคกูไปทิ้งสองคู่แล้วรถกูเนี่ยกูไม่ขับมาเลยแม่งต้องทำพังอีกกูเอารถแม่กูมามาดูเนี่ยนี่มันเช็ด ขับขับเช็ดช้างบูโคตรบ้า ไปเดี๋ยวกูไปเอาคืนกูจะไปขอคันนั้นแหละกูบอกเลยร้อยยี่สิบห้ากูไม่ขับแล้ว แป๊บนึงนะ
ลำบากที่หมายรถมึง
มันยกง่าย
อะไรอ่ะ
นี่มือ ทีเดียวติดแค่นั้นแหละขึ้นมา ล้มก็ไม่มี ค่อยๆเด้อ
ไป
เดี๋ยวกูทวงแน่กูบอกเลยร้อยยี่สิบห้ากูไม่ขับแล้วเพราะว่าโทรมาคุยแค่นี้จะทำแค่นี้กูบอกขับรถคลิกแม่กูนี่แหละ ยืมแกมาก่อนเดี๋ยวกูทวงคันนี้เลยกูขอคันนี้เลยบอกขอคันนี้ได้ป่ะ ไม่กูจะเอา
ถ่ายอะไรอีก
รถอะไรมึงเนี่ย
ทำไมก็ชักบูกู
มึงเอาโช้คกูไปทิ้งมึงจำได้เปล่าสองคู่
เดี๋ยวกูซื้อคืนให้ไม่เป็นไร
ไม่กูไม่เอาแล้ว <laughs> คันนี้มึงซื้อมาเท่าไหร่
แปดพันกูก็แต่งไปอีกหมื่นกว่าบาทอะแต่ง แต่งแฮนด์เพิ่มทำไม
กูขอได้เปล่าคันเนี้ย
กูไม่เออไม่เอาอะเดี๋ยวกูซื้อโช้คให้ใหม่กูไม่เอากูไม่ให้
ไม่เอาโช้คไม่เอาโช้คกูอยากได้คันนี้
ไม่เอาไม่เอากูไม่ให้กูไม่ให้ทำไม
ไม่กูขอคืนได้เปล่า
เออ กูจะ
ขอได้เปล่ากูถามแค่นั้นเนี่ย
เอาก็กูบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูก็ซื้อโช้คคืนไง
ไหนมึงเอากุญแจมาดูที่อะไรของมึงเนี่ย
กูไม่ให้กูไม่ให้อย่าอย่ามายุ่งกูแล้วทำไมมึงไม่ขับเลยพี่ห้ามึง
มามาปุ๊บมึงก็เอาแต่จะแกล้งกู
ไม่เอากูไม่ให้คันนี้กูไม่ให้ยังยังไงกูไม่ให้
เอาของของนี่คืน ทำไม
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูซื้อโช้คคืนให้สามอันเลยเดี๋ยวกูแถมให้อันนึงแต่แต่กูไม่ให้คันนี้
กูจะเอาคันนี้กูไม่เอาแล้วโชคอะ
เอากูก็ไม่ให้อ่ะทำไมอ่ะกูก็ไม่ให้อ่ะกูกูรักของกูอ่ะตัวที่กูรักที่สุดเลยเนี่ยคันนี้ พี ซี เอ็กซ์ มันยังพอหาซื้อได้ซื้อวันไหนก็ซื้อได้ พี ซี เอ็กซ์ อะแค่มีตังค์อ่ะแต่คันนี้มันไม่มีแล้ว
เอางี้กูขอ
จากกรมญี่ปุ่นจากกรมทหารญี่ปุ่น
กูขอได้ป่ะแลกอะแลกกับที่มึงเพี้ยงโชคกู
กูไม่ให้ ก็กูบอกเดี๋ยวกูซื้อคืนมึงจะเอาอะไร
ลงน้ำ ไม่กูไม่เอาโชคกูอยากได้กันนี้
กูไม่ให้กูไม่ให้
ทำไม
กูไม่ให้อ่ะกูรักของกูอ่ะทำไม
รักอะไร
ก็เนี่ยรักในความคลาสสิกของมันทำไม
กูกูจะเอาอะ
มันมีเสน่ห์ด้วยครับไปนะ
เอากุญแจลองสตาร์ทเครื่องนี้
กูไม่ให้
เออลองสตาร์ทเครื่องฟังก่อน
อย่ามีปัญหาอย่ามีปัญหา
กูขอลองขับหน่อยได้ปะคันเนี้ย
ไม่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 ให้ไม่ให้
มึงขี้เหนียวเหรอ
มันมีเสน่ห์ของมันอย่าอย่าอย่า อย่ามาทำของที่กูรักกูขอร้องแหละ
ทำของกูพังนะของที่กูรักเหมือนกัน
ก็กูบอกเดี๋ยวกูซื้อคืนปะ
แต่กูจะเอาคันนี้กูจะเอาคันนี้มึงทำไม
ไม่เอาไม่กูไม่ให้กูไม่ให้ยังไงกูก็ไม่ให้หรอก
เอางี้กูยืมได้เปล่ากูยืมไปงานโอน่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอางานอะไร
งาน <laughs> meeting รถมอไซค์ของแก๊งโอน่ามีซี
มันจะขับข้ามจังหวัดได้เปล่า
ไหวเปล่ากูถามแค่นั้นแหละคันนี้
มันไหวไอ้ไหวมันไหวอยู่แล้วแต่กูไม่ให้ไม่ให้ถ้าจะเอาถ้าจะเอาก็ไปเอา
ไหนแล้วไม่เห็นสตาร์ทติด
พี ซี เอ็กซ์ กู
โอ้ย
ถ้าจะเอาก็เอา พี ซี เอ็กซ์ แต่คันนี้กูไม่ให้กูไม่ยอม
ให้รถใหม่ซะด้วยรถเก่าไม่ให้ด้วย
เออมึงเอาไปแต่กูกูไม่ให้คันนี้ถ้าจะเอาก็ไปเอา พี ซี เอ็กซ์ คันนี้กูไม่ให้
ไม่เอากูจะเอาคันนี้ถ้าไม่ให้มึงก็ไม่ต้องมายุ่งกับกูแค่นั้นแหละ
โอ้ยไอ้มันจะเป็นยาอ่อนว่ะก็กูบอกเดี๋ยวกูกูมึงก็เอาพี
ไม่ต้องมายุ่งกับกูแล้ว
ซี เอ็กซ์ ไปส
แล้วมึงจะทำอะไรกับรถกูอีกมึงก็ทำเลยแต่ถ้ามึงไม่ให้ไม่เป็นไร้นะก็ไม่ต้องมายุ่งกับกูแค่นั้นแหละ
ิ ไม่ได มึงแล้วมึงจะมาอะไรกับรถที่กูชอบอีก
ไม่ก็กูชอบเหมือนกันไงกูอยากได้เปลี่ยนเอง
แล้วมึงไม่อยากได้แล้วมึงไม่อยากได้เลยตอนนี้
เอาตอนที่มึงทำมึงไม่คิดไอ้ควาย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ตอนนั้นก็ไม่ต้องมายุ่งกับกู
มึงก็ไปเอาวิเตอร์ก็ได้วิเตอร์ก็มี
เออมึงจะเอาวิกเตอร์มึงจะเอาอะไรมึงเอาไป
กูอยากได้คันนี้ คันนี้
คันนี้กูไม่ให้จริงๆมึงเอามึงมึงเอาไปมึงก็ไปทำเพิ่มอีก
คันนี้วิกตอเรียคันนี้ ก็ไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวกูทำของกูเอง
ไม่เอาไม่เอากูไม่ให้เอากูซื้อโช้คคืนสองคู่แล้วกูก็ให้รถคันหนึ่งจบ
กูจะเอา ไม่เอากูจะเอาคันนี้เนี่ย
ไม่เอาไม่เอาคันนี้กูไม่ให้ให้ไม่ได้จริงๆไอ้
กูจะได้คันนี้เนี่ยคลาสสิกนี่อ่ะ
สมบัติพ่อมึงอย่ามาล้อเล่นดิ กูไม่ให้กูไม่ให้
แล้วมึงจะเอาไง
ก็ไม่เอาไงก็กูบอกไปแล้วว่ากูกู
เอาทางนั้นกูขอลองขับสักทีนึงได้ป่ะ
ไม่เอา
ขอลองขับตรงเนี้ย
มึงแค่ลองนะ
เออ
เอา ทำไม่ดีเดี๋ยวมัน
เบิ้ลเบิ้ลได้ไหมเนี่ย
ก็ได้มันก็คมของมันอยู่เสียงอ่ะเสียงมันก็หวานของมันอยู่
เสียงโอเคดีใช่ไหม
เออ สตาร์ทเท้าครับ แม่
ไหนวะเห็นติดเลย
คลัตช์อยู่ตรงนี้นะคลัตช์เนี่ย
มันดี ชอบชอบชอบจริงกันเนี้ยชอบขอได้เปล่า ไม่เอาไม่เอา
<laughs> มาประยศมาประยศ
ขอได้เปล่าเนี่ย กูขอกูขอ
ชอบเหรอ
กูชอบมึงดูดิมันโดดอ่ะ เดี๋ยวกูแซมเบิลอย่างเงี้ยดูแอน แอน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 
เอาเราเนี่ย
เฮ้ยแม่งแรงว่ะไอ้
นั่นแหละกูถึงอย่างเงี้ยแหละกูถึงไม่อยากให้คันนี้กูชอบไม่ให้นะแต่กูบอกก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูขอลองขับที
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทีเดียวทีเดียวทีเดียวขอลอง
ไม่เอาไม่เอา
ไอ้แม่งฟินว่ะ
เลิกยุ่งกับกูนะจะให้ลองอ่ะ
เออ เออ
มึงก็อย่ามายุ่งกับของโช้คจะเอาไหม
ได้
โช้คก็ไม่ซื้อคืนนะ
เออไม่เอาแล้ว
อ่าแค่ลองขับนะอย่าทำอะไรเป็นเป็นพี่เลนอ่ะขับดีๆอย่าทำพี่เลน
เออ เออ
เห็นไหมล่ะคาเกียร์ไว้เห็นไหมล่ะ อย่าไปทำอะไรมันทำขับอะไรขับให้มันดีๆ
อ๋อโซ่หลุด
<laughs> โอ้ลอกพังเลย
ว่าแล้วทำไมไม่ใส่
แล้วมึงมาทำโซ่กูหลุดทำไมเนี่ยกูให้มึงขับแล้วเป็นอย่างนี้เหรอ
มันก็ใส่ได้โซ่มันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรเลย
กูทำโช้คมึงมึงก็เลยมาเอาคืนกูอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ก็โช้คนิดเดียวเองเอ้ยไม่ใช่โซ่นิดเดียวเองมันหลุดเฉยๆเจ้ากันเจ้าเจ้ากัน
แล้วมันก็ต้องรื้ออย่างเงี้ย
ไม่ต้องรื้อ
มึงขี้แค้นไป มึงเด็กขี้แค้นไป โอ้โห เนี่ยแล้วกูก็เพิ่งทำมันติดเนี่ยกูบอกกูจะซื้อโช้คคืนแล้วมึงจะมาทำให้มันพังทำไมอ่ะ
ไม่ก็ไม่ได้ตั้งใจกันนะแต่ถ้ามันเป็นไปแล้วก็ถือว่าสะใจแล้วทำไม
เพื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไหนแล้วมัน
ปัญญาอ่อน
หลุดตรงไหน
แล้วทำทำไมอ่ะ ฮะ
บ่ออะไรไม่มีน็อตเหรอ
แล้วมึงทำทำไมอ่ะ
ถังเนี่ยถังเนี่ยมันเบี้ยวอยู่กูเห็นเนี่ย
ไอ้ยาอย่ามึนอย่ามึนอย่ามึนทำให้มันอยู่เฉยๆอย่ามึน
ก็นั่นแหละก็ประมาณนั้นแหละ
ก็กูบอกกูจะเอาเอาคืนเอาคืน
มึงทำของกูเลย
ทำอะไร
วันนั้นมึงจำได้ไหม ที่มึงเอา
อย่า
ที่มึงเอาคันกูเอาคันนี้มาแล้วมึงถีบล้อรถกูอ่ะ
มันถีบรถทำไมอ่ะ
แล้วมึงจะไปถีบมันทำไมอ่ะ
อืม
อย่า
อุ้ย
มึงทำเพื่ออะไรอ่ะ เนี่ยคนดูเขาจะเกลียดมึง
มึงก็นั่น ไม่เกลียดมึงก่อนนั่นแหละมึงยังถีบล้อรถกูเลยคันเนี้ย
ก็กูบอกกันทีแรกเรื่องนี้มันจบไปแล้ว
ไม่ก็กูแค้นไงแค้นสะสม
แล้วโชว์กูก็บอกกูจะซื้อคืนถูกไหมล่ะแล้วมึงมาทำโซ่มันตกอย่างเงี้ยมึงก็ไม่รับผิดชอบ
ไม่รู้กูไม่เกี่ยว กูไม่สน
โอ้ เพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ยกูถามมึงจริงเหรอ มึงทำอะไรมันทรงมันก็ยังหล่อเอางี้ว่ะ มึงจะทำให้มันทุเรศทรงยังไงมันทรงมันก็ยังหล่ออยู่ดีอะ
กูหักไฟแม่งดีมั้งเนี่ย
อย่าอย่าอย่า อย่ามึนอย่ามึน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจ้วงหน้าแม่งกันได้อะ คอดูเถอะวะ หมดความอดทนกูก็จ้วงหน้าแค่นั้นนะมันไม่ได้ยากเลยอะเพราะว่าถ้าปัญญาอ่อนอย่างนี้กูว่าไม่อยากคุยหรอก พวกเด็กขี้แค้นยาอ่อน
เรียกกู
ควายปัญญาอ่อนเด็กขี้แค้น เลื้อน ไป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  ไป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 
ถีบแม่งล้มนะมั้ง
เอาดิ เอาดิเอาดิ
เฮ้ย
เอาดิ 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 เอาดิ
รถยวบเลยนะไอ้เหี้ย
มึงเอาดิ บอกแล้วทำอะไรเดี๋ยวกูทำคืน เอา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  ไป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 แกตีนไป
อุ้ย
เอา
ไอ้
โบยแม่
เอาโหไอ้เจมถังน้ำมันขาดเลยเจม
โอ้โหโอ้น่าสงสารมัน
เจมถังน้ำมันหลุดเลย
จับขึ้นมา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 
อู้ถังน้ำมันขาด
อืม
โอ้โห
เกือบชนกูด้วยเมื่อกี้เนี่ย
ก็ทำไงอ่ะ
ต่อต่อกลับไปเหมือนเดิม
ไหนแล้วมันขาดเนี่ยมันจะรั่วไหมเนี่ย
มันต้องเปลี่ยนสายใหม่มั้ย
โอ้โห แล้วมันก็รู้อยู่ว่ารถเป็นเก่าแล้วมันจะถีบทำไมวะ
ไม่เป็นไรเราจะได้รู้ใจคนว่าใจคนมาอำมหิตขนาดนี้
แล้วมันขาดยังไงล่ะทำไมน้ำมันไม่รั่ว
ปิดก๊อกไว้
โอ้ เอ้ยเนี่ยแล้วก็ขับไม่ได้เลย อุตส่าห์ทำให้มันติดแล้ว
สงสารมันว่ะ
แล้วรถมันยิ่งเก่าๆอยู่อ่ะกูอุตส่าห์ซื้อมา ต้องมาเดี๋ยวไม่ให้มึงถ่ายเหรอ
อืม เมื่อกูก็ไม่รู้ว่ามันจะถีบรถอย่างนี้กูก็ไม่ชอบเหมือนกัน
เออ อุ้ยน้ำมันกระเด็นน้ำมันกระเด็นน้ำมันรั่ว
ปิดดิปิดเลยปิดก๊อกดิปิดก๊อกดิปิดเลย
ปิดยังไง
เออตรงนั้นแหละ
นี่เหรอ
เออ
มันต้องโรยเลย
นั่น เอาไม่ใช่ไหลคนละที่
อ๋อ
เฮ้ยไหลโจกเลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิ
อุ้ยทำไงอ่ะ
เฮ้ย
ไหนไหมมันทำพังหมดเลยเห็นไหม เอ้ย มึงแล้วมึงจะมาอะไรกับรถที่กูชอบอีก
อุ้ย อุ้ย ไอ้
ถีบของกูพังหมด
เอาได้ละ
ขับได้ไหมเนี่ย
ขับได้ขับได้
สงสารมันไปหาทำ
เดี๋ยวนะ
เห็นไหมล่ะมันพังหมด